อ่านักเรียนคะวันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะอะไรคะ การอ่านภาษาไทยนะคะของห้องเราคือของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้คุณครูมีนี่หลากหลายเลย ใครพอเดาได้ไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร อุบไปก่อน
มันคือประโยค
อ๋อเก่งมากค่ะ มันคือประโยคนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนสุ่มประโยคอ่านกัน มาดูซิว่าใครจะมันมี Baby Tree ใช่ไหมคะกำลัง
ฝึกดวงไว้ครูเผื่อสุ่มเบบี้ทรี
โอเคค่ะ ดูซินะคะว่า ความโชคดีของเราจะได้ประโยคที่ยากหรือว่าง่าย ประโยคในนี้นะคะจะมีคละกันไปทั้งประโยคที่ง่าย ๆ แล้วก็ประโยคที่มีความยาก ซึ่งในการ สื่อชนิดนี้นะคะจุดประสงค์แล้วก็สามารถทำให้นักเรียนนะคะ มีการฝึกการออกเสียงคำควบกล้ำออกเสียงรอเรือลอลิง คำควบกล้ำเช่นกับคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรดี
กว่า
กว่าอันนี้ควบกล้ำด้วยวออะไรคะวอแหวนอะไรอีกคะ
ทราย
ทรายอันนี้เป็น
ควบกล้ำไม่แท้
ใช่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้อีกคำหนึ่งค่ะว่า ถนอมกล่อมเกลี้ยงกล่อมเกลี้ยงนี่เป็นไงคำควบกล้ำด้วยรออะไรคะ
ลอลิง
อันนี้ก็ควบกล้ำด้วยลอลิงมีหลากหลายคำเลยนะคะ
นกเอี้ยงจิกหนอนบนต้นไม้ ฝนตกทำให้น้ำท่วม ประชาชนเดือดร้อน ไก่เตี้ยของสมใจ คุ้ยเขี่ยขยะ
โอเคเก่งมากค่ะ คนที่สองได้ประโยคอะไรบ้างคะ
ลุงชาติเคาะโต๊ะเสียงดังโป๊ะ พ่อขับรถไปจอดหน้าอำเภอ แป้งเล่นกระโดดเชือกอยู่ใต้ร่มไม้
เก่งมากค่ะ
คุณยายหิ้วตะกร้าไปตลาด บิวซักเสื้อผ้าที่เปื้อนเยอะ หมอรักษาผู้ป่วยยากจนในชุมชนแออัดค่ะ
เก่งมากค่ะ
ขับรถช้าช้าทุกชีวาจะปลอดภัย เด็กผู้ชายเคาะระฆังเสียงดังกังวาน ฉันไปขายขนมบัวลอยที่ตลาด
ใครค่ะหนูได้ประโยคไหนบ้างคะ
ชาวนาปลูกข้าวให้เรากินอย่างเพียงพอ กลางคืนเดือนหงาย ลมพัดเย็นชื่นใจ กระต่ายกินผักกาดในไร่ริมชายทุ่งค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราหยิบประโยคสองประโยคขึ้นมาอ่านนะ แล้วเธออ่านตามเรานะ
ได้เลย
ลุงชาติเคาะโต๊ะเสียงดังโป๊ะ
ลุงชาติเคาะโต๊ะเสียงดังโป๊ะ
เปี๊ยกชอบเรียนวิชาภาษาไทย
เปี๊ยกชอบเรียนวิชาภาษาไทย
ในไร่ริมชายทุ่ง เช้าวันนี้ฉันเห็นรุ้งกินน้ำบนท้องฟ้า
เมืองไทยมีผลไม้เที่ยวในสวนสนุก นี่ล่ะ
ลุงชาติเคาะโต๊ะเสียงดังโป๊ะ
จุกรีไม่อยากตื่นสาย
นิทาน
หมอตรวจคนไข้ที่มีอาการตัวร้อน
หมอรักษาผู้ป่วยยากจนในชุมชนแออัด